หนูจะเป็นดาบปืนพก
โอเคครับวันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยครับสวัสดีครับโอเค
มันไม่ใช่ปืนพก
มาเล่นเกม เกมอะไรวะ
Classic Action
โอเคนะครับวันนี้มา live stream เพื่อเล่นเกม Classic Action นะครับโอเคอันนี้ไม่ใช่ live stream Action ที่จะกด live stream นี่หว่าโอ้โทษครับไม่ใช่ live stream ครับ
เล่นอะไรนะ ไปเป็นเกมก็ได้
อ่าเอาเลยเชิญมาเลย นี่คือการเลือกนะครับเลือกเลือกคนจะได้เล่นเกมกัน เข้าไม่ได้ครับ มันเกินบัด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจำให้มา
เป็นเพราะเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นเป็นเพราะเป็นอย่างนี้คนในเรื่องยังเป็น
จะลองดูหนูคุณ
เรื่อง
จะเป็นจะหอมเลย
นี่ ดาว
มันคือ
ดาว
เข้ามา
เข้าแล้วครับ เอาเข้าไม่ได้ครับโอเคเข้าได้นะครับโอเคเตรียมตัวแล้วครับโอเคไปแล้วครับ เดี๋ยวนะ
ไม่ค่ะ
อืมไม่เป็นไร
กูใช้ปืนลูกสอง หรือถ้าหนูใช้สไนด์นัดเดียว
เอาลูกซองดีกว่า
ตัวบ้าบ้าแหลม ตัดนานนาน
หนึ่งนาทีโหเร็วมากเวลา
ไม่รู้เขาตัดให้อย่างเงี้ย ไม่รู้ ไม่ชอบ ชินแบบนั้น
พี่รู้ว่าหนูเจอพี่แล้ว
ยังเลย รู้กันว่าเขาตัดอะไร
ทิ้ง ใช่ไหมใช่ไหมใช่ ดุเดือด
เราเจอปืนพกกลคือ เคยปืนพกกลไปละ
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ตายแน่ น่าเหลือแค่หนึ่งอะ
สู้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 ฮ่า
เก็บปืนหนูไม่ได้หรอก อยากเก็บปืนพกกลหนู
ไม่เก็บ พี่ไม่เก็บ พี่ไม่ชอบเก็บเป็นพวก
แต่มันกลนะ
ก็ไม่ชอบอยู่ดี
แต่หนูเติมสามสิบเอ็ดเอ้ยสามสิบห้าบาทได้ปืน กลมาอันหนึ่ง โอ้รับหลังโอ้ยปีนขี้โกงอ่ะ
เป็นไงล่ะครับผมเล่นขี้โกงอย่างนี้แหละ ไปดีกว่า อย่าเข้ารู้ตัวว่าเราแอบซุ่มอยู่ เฮ้ย ชึบเฮ้ยกระโดดขึ้นมา ชึบชึบโอ้ จุดนี้เจ๋งอะชึบชึบ อ๋อชึบเหมือนคล้ายๆจุดบั๊กเลย เฮ้ยหนูขึ้นไปบนนู้นอ่ะอ๋ออยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างล่าง โอ้ยแป๊บเดียวผ่านไปสามนาทีแล้วทำไงดี เล่นแทบไม่จบตาเลย อือหือหนูมีข้างแล้ว ทำไงอ่ะอืมโอ้หนูสามคนแล้ว พี่ ไม่กล้าทำซาเลย ภาษาไม่เป็นทำไมจึงอืมเพิ่งสองเอง
พี่ก็ ค้างพี่ฟิล์ม
อืม
อ้าว
ก็
หนูค้างแล้วพี่ทำไมไม่หนูใช่ไหม
ก็พี่ยิงงั้นหนูก็บอกค้าง
หนูค้างก่อนที่พี่จะยิง
นี่สามสามแล้ว ตายแล้ว ย่อลุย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  ย่อลุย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 
ก็มันเดินเอง เออไม่ได้ฟิล์ม
ฮะ
มันเดินเองอะ
เท่อะ
เป็นหา
เกมค้างมั้ง เกมจะเจ๊งละ วิ่ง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 
หนูดิ
วิ่ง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 
เดินเองหันเองด้วย
วิ่ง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  วิ่ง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 
พี่ฟิล์มมายิงหนูดิ
วิ่ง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  วิ่ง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 
หนูอยู่ตรงนี้
วิ่ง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  วิ่ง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 พี่ตาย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 เลย วิ่ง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  ไปให้โง่ไปให้หนูฆ่าสิ
จะยิงพี่ยังไงวะ
วิ่ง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 แล้วรู้เหรอว่าพี่เกิดตรงไหน วิ่ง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 
พี่มาแล้วก็เลี้ยวขวา
วิ่ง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 
เลี้ยวขวาพี่ก็ตรงมา มันอยู่ทางนั้นแหละมันบักอยู่เนี่ย
วิ่ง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 
เดินไปไหนไม่ได้เลย
วิ่ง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 เนี่ยพี่พยายามเดินฟุกไปเดี๋ยวเผื่อเจอหนูพี่ไม่ไปพี่ไม่รู้ทางไหน
มาทางขวาเลยดิโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงโอ้ยมีการอย่างนี้ด้วยเหรอ วิ่ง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 เอาวิ่ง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 เอาวิ่ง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 
นี่ที่หนูไม่ค้างแบบ
เอาวิ่ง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 เอาลุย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 เอาวิ่ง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 เอาลุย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  เอาวิ่ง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 เอาลุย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 เอาวิ่ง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 เอาลุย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 เอาวิ่ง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 เอาลุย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  ไอ้คุณมาแล้ว งั้นคลิปนี้ขอจบภายในเพียงเท่านี้นะครับ อุ้ย เหมือนตรงนี้จุดบั๊กเลยไม่
ก็นั่งไม่ได้
วิ่ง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 โอเคก็จบจบจบขอเพียงจบคลิปแค่นี้ขอเพียงแค่แค่นาทีและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะช่องนี้ช่องใหม่ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ สวัสดีครับ